น้อย ในเมื่อฉินหนานมันเอาผลอมตะเทียนเสวียนไปหมดแล้ว เราคงทำได้เพียงตามหาผลเทวะเทียนเสวียนเท่านั้นสินะ องค์หญิงข้าว่าพวกเราก็ควรจะ ไม่จำเป็นหรอกผู้อาวุโสซุนหยาง นี่คือผลอมตะเทียนเสวียนจำนวนสามสิบผลที่ฉินหนานมอบให้ข้า ท่านจงนำผลอมตะเทียนเสวียนสิบห้าผลไปแบ่งให้กับเหล่าศิษย์ของสวนสมุนไพรอี้ซือซะ หรือว่านี่คือสิ่งที่เขามอบให้ก่อนไปอย่างนั้นหรอ อืม องค์หญิงท่านนี่มองคนไม่ผิดเลย แน่นอนอยู่แล้ว ชินหนานเจ้าจะต้องกลับมาอย่างปลอดภัยนะ ณเส้นทางสู่ความลับสวรรค์ นายท่านในอดีตกาลนานมาแล้วเผ่าพันธุ์เทียนจีจะต้องผ่านพบกับหายนะที่ยิ่งใหญ่มากพอที่จะกวาดล้างเผ่าพันธุ์เทียนจีทั้งหมดลงได้เลย เพื่อที่จะอยู่รอดต่อไป พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหายตัวไปจากแผ่นดินหมอกคาม ดังนั้นเพื่อที่จะปล่อยให้คนที่เหลือของเผ่าพันธุ์เทียนจีกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง พวกเขาจึงได้สร้างสนามรบโบราณและเส้นทางสู่ความลับสวรรค์ขึ้น เพื่อเป็นทางเข้าสู่พื้นที่หลักได้ ตรงนั้นเหมือนจะมีพระราชวังอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเราไปสำรวจกันเถอะ เสี่ยวหง อะไรคือหายนะครั้งใหญ่ที่เผ่าพันธุ์เทียนจีจะต้องเจออย่างนั้นหรอ ข้าเองก็ไม่รู้เช่นกัน ข้าสามารถฟื้นความจำได้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ข้ารู้แค่ว่าคนของเผ่าพันธุ์เทียนจีมีส่วนเกี่ยวข้องกับความลับบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเก้าสวรรค์ชั้นฟ้าและประตูสวรรค์ใต้ ด้วยเหตุนี้จึงเกิดหายนะขึ้น ความลับของเก้าสวรรค์ชั้นฟ้าและประตูสวรรค์ใต้อย่างนั้นเหรอ ณ พระราชวังเทียนจี เอ๊ะ เปิดไม่ได้งั้นเหรอ ดูเหมือนว่าจะต้องใช้เลือดของเผ่าพันธุ์เทียนจีเพื่อที่จะเปิดมันได้สินะ นั่นใครนะ บังอาจบุกรุกพระราชวังเทียนจีอย่างนั้นเหรอ ผู้อาวุโส ข้าน้อยขอคารวะ พวกเราต้องการเข้าสู่เผ่าพันธุ์เทียนจีค่ะ นี่คงจะเป็นเส้นทางที่จะนำไปสู่เผ่าพันธุ์เทียนจีสินะ หืม เจ้าเป็นโครงกระดูกที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์เทียนจี แต่ความผูกพันยังไม่แน่นหนาพอ ส่วนหนูชะตาสวรรค์นี้ค่อนข้างจะธรรมดาไป แต่ก็ยังมีสายเลือดของเผ่าพันธุ์เทียนจีไหลอยู่ ข้าจะอนุญาตให้พวกเจ้าเข้าไปได้ตราบที่พวกเจ้ามอบผลอมตะเทียนเสวียนมาให้กับพวกเราสิบห้าผล ถูกต้องแล้วจะต้องมอบผลอมตะเทียนเสวียนสิบห้าผลแล้วถึงจะเข้าไปได้ นี่คือผลอมตะเทียนเสวียนสิบห้าผลที่ท่านต้องการ เยี่ยมไม่เลวเลยนี่นะ ขอบคุณมากนะนายท่าน นายท่านอย่างนั้นเหรอ นี่มันหมายความว่ายังไง แม้สายเลือดของพวกเจ้าจะธรรมดา แต่ก็เป็นถึงเผ่าพันธุ์เทียนจี ใช่แล้วละ พวกเจ้าจะมานับถือมนุษย์ว่าเป็นเจ้านายได้ยังไงกัน ข้าขอสั่งให้พวกเจ้าทำลายความสัมพันธ์นี้ซะ ไม่อย่างนั้นเจ้าจะไม่มีวันที่จะเข้าไปยังเผ่าพันธุ์เทียนจีได้ นี่มันหมายความว่าอย่างไร ข้าไม่เห็นได้ยินเกี่ยวกับกฎนี้มาก่อนเลย แม่เฒ่าเทียนจีก็รู้ว่าข้านำหนูชะตาสวรรค์มาเลี้ยง ถ้ามีกฎแบบนี้จริง ทำไมนางถึงไม่ได้บอกข้าก่อนหน้านี้กันล่ะ ในเมื่อข้าบอกว่ามันเป็นกฎ มันก็คือกฎ ไร้สาระพวกท่านต้องการที่จะหาเรื่องพวกเราก็แค่นั้น นายท่านพวกเรากลับกันเถอะ พวกเราไม่เข้าไปข้างในแล้ว เป็นถึงเผ่าพันธุ์เทียนจีจะนับถือเจ้านายที่เป็นแค่มนุษย์ได้อย่างไรกัน แถมยังเป็นคนที่ยังไม่บรรลุขอบเขตจักรพรรดิยุทธเสียด้วยซ้ำ น่าอัปยศอดสูเช่นนี้ พวกข้าไม่อาจยอมรับได้ ออกไปจากพระราชวังเทียนจีซะเดี๋ยวนี้ พวกเจ้าถูกห้ามไม่ให้เข้าสนามรบโบราณอีกต่อไป อย่าตำหนิข้าที่ข้าต้องเข้มงวดกับคนจากเผ่าพันธุ์เดียวกันเลย ห้ามไม่ให้เข้าสนามรบโบราณตลอดไปอย่างนั้นเหรอ ใครจะไปสนกันเล่า คืนผลอมตะเทียนเสวียนมาให้พวกเราแล้วพวกเราจะไปในทันที จี๊ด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  คืนมันให้แก่พวกเจ้าอย่างนั้นเหรอ หากไม่ใช่เพราะเพื่อผลอมตะเทียนเสวียนแล้ว พวกเราคงจะสังหารเจ้าตัวหน้าอับอายอย่างพวกเจ้าทันทีแบบไม่เหลือโอกาสให้ไปแล้วละ น้อยนี่พวกท่าน ผู้อาวุโสทั้งสามข้าไม่คิดว่าเผ่าพันธุ์เทียนจีจะมีกฎเช่นนี้อยู่ จำเป็นหรือที่พวกท่านจะต้องมารังแกพวกเราเช่นนี้ ถ้าหากพวกท่านยังยืนการที่จะทำเช่นนี้ ก็อย่าได้โทษพวกข้าหากพวกข้าไม่เคารพนับถือพวกท่านละ <laughs> พวกเราอยากจะเห็นนักว่าบรรพชนยุทธขั้นสูงสุดจะทำอะไรพวกเราได้ ข้าจะขอพูดอีกครั้ง เจ้าไม่มีวันเข้าไปยังเผ่าพันธุ์เทียนจีได้ ในเมื่อพวกท่านไร้ยางอายแบบนี้ก็จัดให้ตามคำขอเลย กระบี่ทลายสวรรค์ทำลายล้าง ดูเหมือนว่าพวกข้าจะประเมินเจ้าต่ำไป แต่ยังไงซะบรรพชนยุทธก็เป็นได้เพียงบรรพชนยุทธเท่านั้นกล้าดียังไงมาอวดดีที่นี่ ค่ายกลสามชะตาสวรรค์ รูปปั้นพวกนี้ถูกสร้างมาจากเลือดเนื้อของจักรพรรดิยุทธไม่แปลกใจเลยที่พลังของมันเทียบเท่าได้กับขอบเขตจักรพรรดิยุทธเลย ปลดปล่อยต้นไม้ยุทธ หกต้นไม้ยุทธอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเจ้าจะเป็นผู้ที่ก้าวข้ามกฎแห่งวรยุทธ พวกเจ้ามัวรออะไรอยู่ ผนึกทองคำนี่ถ่วงเวลาพวกมันได้เพียงครู่เดียวเท่านั้น รีบเข้าไปยังเผ่าพันธุ์เทียนจีได้แล้ว ได้ค่ะนายท่าน เจ้ากล้าดียังไงถึงละเมิดกฎของเผ่าพันธุ์เทียนจี เจ้าไม่กลัวตายเลยงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่ากลัวตายอย่างนั้นเหรอ เหตุใดต้องกลัวตายด้วยเล่า อีกอย่างคนของข้าหากข้าไม่ดูแลแล้วใครจะมาดูแลคนของข้าล่ะ เจ้าถือว่าซื่อสัตย์ต่อมิตรสหายดีนะ แต่ในเมื่อเจ้าเลือกที่จะทำเช่นนี้แล้วก็จงตายอยู่ที่นี่ซะ พระราชวังเทียนจีมอบพลังให้แก่พวกข้า มัตตการตา หากพวกเขายังสามารถดูดซับพลังจากพระราชวังแห่งนี้ได้เรื่อยๆแบบนี้ข้าต้องแย่แน่ เช่นนั้นข้าจะต้องทำลายพระราชวังเทียนจีนี้ซะก่อน กระบี่ทลายสวรรค์